กระบะขนเงินนะครับ คันนี้เลยครับ Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนเดียวนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เครื่อง สองพันแปด นะครับ คันนี้ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ ออกรถดาวน์ศูนย์บาทนะครับ คนสบายๆครับ เอาไว้วิ่งขนของกันนะครับ ไปใส่ตู้ทึบใส่ข้อก็ได้นะครับ อยากจะได้อะไรนะครับ บอกผมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ พิมพ์คำว่าพร้อมจบใต้คลิปได้
เอาไปเลยครับ Toyota Revo กระบะบรรทุกตอนเดียวนะครับ ไว้ใช้วิ่งหาเงินนะครับ ออกรถศูนย์บาทนะครับ ไม่ต้องจ่ายเงินดาวน์นะครับ หลักหมื่นหลักแสนนะครับ เอาไว้ต่อทุนกันต่อนะครับ กับ Toyota Revo คันนี้นะครับ เครื่องดีเซล สองพันแปด นะครับ ใครที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ จะเอาไปวิ่งใช้งานนะครับ ทักหาผมได้เลยนะครับ กระบะสวยๆแบบนี้ รถตัวเปล่านะครับ เอาไปติดข้อนะครับ ติดตู้ทึบได้เลยสบายๆนะครับ เครื่องดีเซล สองพันแปด บอดี้สวยมากนะครับ นี่ให้ดูห้องเครื่องกันนะครับ สวยเพจเดิมครับ ซ้ายขวาคันหน้าเดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำจนหนักนะครับ รับประกันให้เลยนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ภายในสวยสะอาดสภาพถือว่าใหม่เลยครับ สภาพสวยมากนะครับ ภายในสวยๆ ออปชั่นให้มาครบเลยนะครับ เครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ครบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์แมนนวลแบบ ห้า สปีดนะครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ สวยนะครับ ใช้งานน้อยๆนะครับ ภายในเบาะหนังสีดำนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ รถใช้งานต้องเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะครับ หรือว่าจะอยู่ที่กำแพงนะครับ เข้ามาดูรถที่ตัวเมืองได้เลยนะครับ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรตัวเมืองเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับ ติดต่อทักหาผมได้เลยครับ